สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงทุกท่าน ยินดีต้อนรับกับสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ย <laughs> เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านเด้อ ยินดีต้อนรับกับสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ มาหน่อยเอ้ยอันนี้ อืม หายดอกไถ หาย ตืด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 อยากเต้นวะ อยากเต้นวะเอ้ยปากปลาลูกน้อยดีวะไอ้ยิ้มมาเลยปากปลาลูกเป่งเชงไอ้อยากยืนยังไงไปอุ้มบ่ เลยดูละ อยากให้อาแม่จ่อยอุ้มบ่ นี่ยังให้อุ้มบ่ กางแขนให้อุ้มบ่เอ้ยดีบ่ เฮ้ย เฮ้ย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  ใช่แล้ว ตืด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 ตะในในตะในในในตะในในอ่ะตั้งไข่เด้อตั้งไข่เด้ออ่ะตั้งไข่เด้อตะในในตะในในในตะในในตะในในในตะในในตะในใน ตะติงติงติงตะติงติงตะติงติงติงตะติงติงตะในในตะในใน ตะในใน ตะในใน ใช่แล้ว เออเห็นยังเห็นยังอยากลงบ่อยากลงบ่กางแขนให้ไม่อุ้มบ่ มาละ ตะอักตะอักเทเล ตะอักตะอักเทเลอันนี้ ใช่วะ ใช่ ยางมาลูกยางมา ยางมาหาแม่จ่อยอุ้ยเก่งแท้นี่ไอ้เก่งแท้ดิ นี่ไอ้เก่งแท้ดิ นี่ อย่ายิบเด็บๆเอาดิบ่ ดึดดึดดึดเบิ่งดูอ่ะ เบิ่งยังติดละผากกัน หยิบยับเดี๋ยว อ่ะเต้นให้แม่จ่อยมั่งเนาะตืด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  ตืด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  อ่ะตืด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  ตืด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  ตืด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  ตืดตืดตืด โอ้ช่างเลยอาช่างเลยรอยยิ้มนี่นะเอาเป็นไอ้ช่างอยู่ดีนี่เป็นไอ้ช่างอยู่ดีนี่ อยากลงมาเลย เห็นแล้ว เห็นจะเห็นค่ะเห็นแล้ว ขับรถดูขับรถ ขับรถขับรถ ขับรถขับรถขับรถ ขับรถมังดู ขับรถมังดู ขับรถแล้วนี่ มาแล้ว บ่นะ ว่า อะ ดือ เบิ่งแม่เสียนให้ละผาง อะดือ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 ตะในในตะในในในตะในใน ตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะในใน อ่าโตหากะมาพุ่นนะ พุ่น อ่าละสาวเจ้าหากะมานะถอดเกือบถอดช่างนะ บ่ ใช่อะทองไงค่ะ อยู่เหนือพู แล้วให้ตัวมาก่อนบ่ <laughs> เฮ้ยละสาวมา
แกงพวกแกงหอยกินอยู่ว่าโอ้เขาเมื่อก่อนเขาเมื่อยวะ
ไอ้ สิกินแกงหอยบ่อาทองนะอาทองสิกินแกงหอยก่อนจังสิมาบ่
จะซื้อหอยมาแกง
โอ้ ละสาวเพิ่นหากะมาแต่ลองพี่น้องเอ้ย ป้าติโตไปลองตั้งแต่เช้าจนค่ำอันนี้บ่ ว้าจะไปล้างถ้วยช่วยเพิ่นบ่อันนี้จ้ะถามละสาวดู
เฮ้ย
ถามเลยจ้ะโอ้สาว
มาดิ สบายดีเด้อเนาะจนค่ำจนมืด
น้อง <laughs>
แต่เศร้า เนาะ
พ่อน้ำบงบ่จ้ะ
ตื่นเต้นว่ะน่ะ
อ่าตื่นเต้นพุ่นน่ะ
ตื่นเต้นว่ะน่ะเฮ้ย
เต้นละสาวเหยาะ
ตื่นเต้นว่ะน่ะเฮ้ยเอ้ยงามบ่งามบ่แต่งในเช้างามอยู่บ่
งามอยู่จ้ะ
อ่า เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยละสาวหากนมา
เปลี่ยนเครื่องเนาะ
พูดว่าละสาวบ่ มากินแกงคลิกป้าจ่อยแกงและ แกงใส่บ่ใส่เป็นนัวค่ะ <laughs> เป็นนัวเบิดอ่ะ ข้ามไปชื่อ เฮ้ย แมลงยังโทรบอกให้พ่อบุญเขาซื้อเนาะ เป็นนัวเบิดแกงผักขี้เหล็กใจบ่ใส่เป็นนัวก็แซ่บอยู่ บ่ ใช่ลูกใช่อืม เด้อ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 แม่จ่อยชุบไปเด้อ มามาวันนี้มาหาแม่เด้อพี่พี่พี่บ้านสนาเอ้ย อิงฟ้ามามาพี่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 มาเร็วเร็วเอามาเร็วเร็วมาเร็วเร็วก็มาเร็วเร็วมาโอ้โอ้โอ้มาเร็ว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  โอ้โอ้โอ้ มาข้างหน้าเป็นแล้วเก่งยังเลยโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เก่งแท้เฮ้ยอันนี้อาชนแม่จ่อยเนี่ยนี่ว้ายมาข้างหน้าเป็นแล้วคานก็เป็นแล้วคานได้แล้วฮู้บ่ปลาลุงเอ้ยคานอะไรคานถอยหลัง ลูกข่อยปลาลุงเอ้ย คานกับคานถอยหลังกลึบกลึบ บ่ลูก อุ้ยหมูคานไปข้างหน้าเพิ่นมาคานไปข้างหลัง ใช้ห้องนภาลูก ตะในในตะในในตะดิงดิงดิงตะดิงดิง อะตะดิงดิงตะดิงดิง โอ้ยช่างเลยอะช่างเลยรอยยิ้มนี่นะ มึงแล้วก็ซื่นใจเด้อืม อะตะดิงดิงดิงตะดิงดิงตะดิงดิงดิงตะดิงดิง ตะในในตะในในในตะในใน อันยิ้มแปงแชงยิ้มแปงแชงตึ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 งอันนี้วะลูก ไป ไป เฮ้ยเฮ้ยเด้อเด้อเด้อแม่จ่อยสิชุกไปเด้อเดี๋ยวอีหล่ามาหาแม่จ่อยเด้อหนึ่งสองสามอืน อ่ะมาบัดนี้มา มาเลยมาเลยบัดนี้ มาลูกมา มาหาแม่จ่อยมามามา กรึบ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  ไป ไป พี่มาทางแม่พี่ลูกละ มาพี่มาพี่ <coughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อ จะติงติงจะติงติงจะติงติงติงจะติงติงเด้อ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 แม่จ่อยชุบไปเด้อชุบไปหาละพาเลยหนึ่งสองสามอืน <laughs> มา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 บัดนี้ มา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 บัดนี้ เฮ้ยคนมักพี่น้องเนาะมักอยู่แบบสถานที่โล่งๆแบบสิมักเขาพาลินอยู่ข้างนอก อยู่ข้างในดินข้าวเดียวก็อยากออก มาลูกมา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 หาพี่จ่อยอยู่แล้วมา มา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 สิอุ้มนี่ไว้ มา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  เก่งแท้มาข้างหน้าเป็นแล้วมาข้างหน้าเป็นแล้ว ตืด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 ตะในในตะในในในตะในในตะติงติงติงตะติงติง วาย วายเอ้ย ฮัลโหล พื้น ไท เย็นคักบ่ลูกบ่ อยู่ข้างนอกเย็นคักบ่ อีหลามากบ่ เบิ่งไม่เสียน มื้อเช้านี่อันป้าจ่อยใส่เสื้ออันเขียวพี่น้องอะเนาะมันมีอะยิบจะยับแล้วมันหลุดมาใส่ต้นกระตูลูกชาว เลยแกะบ่ได้นุ่งไปซับ นี่มาเสร็จตัวเพิ่นแล้วก็ยังบ่ออกเบิดอยู่ ยังบิบบิบอยู่ ใช่ละสาวนะ นี่อาเต้นเนาะเฮ้ยอาเต้นเนาะเฮ้ย มักพี่น้องไม่ได้อยู่ข้างนอก มึง เวลาดินเมื่อยก็พักเมื่อย ว่าเพิ่นฮู้จักก็ได้ไปข้างหน้าไปข้างหลัง ไปเป็นแหละ หาเรือนจึงคานได้อยู่พี่น้องเริ่มคานได้แล้วเนาะแต่ถอยหลัง คานถอยหลังกลึบกลึบกลึบบ่ไพ่พาเห็ดแบบนั้นนะ ไพ่พาเห็ดนะคนหลังบ่เห็ดนี่บ่ ดาราน้อยบ่เห็ดถอยหลังเลย อืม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  ขี่วันตุ่มเมื่อกี้ใหญ่หนึ่งว้ายสาวยังขี่วัน เต็มหน้า ว่ะเอออยากกินชมเนี่ยเนาะ บีมากระทันกินชับ ตะติงติงติงตะติงติงตะในใน นะในใน ใช่ดอก ให้เท ให้เท ให้เทดีเกมเห็ดหยุดออกมานี่ อยากให้พ่อตัวตัดให้หน่อยหนึ่งเด้อ ตัดตัวมันยาวนี่เด้อ มันซ้ำกันเด้อ <coughs> คนหาเดือนเด็กก็ยังบ่มีผมอันนี้เว้ยว่ะ โอ้โอ้แม่บ่เว้าแล้วแม่บ่เว้าแล้วสะอะตะน้อยๆตะน้อยๆสะอะตะน้อยๆค่ะ ใช่ลูกอะ จ๊ะเอ ให้บ่วันนี้ให้บ่วันนี้ ให้ไม่จอยบ่ ให้ไม่จอยบ่ จมมีช่างเด้จมมีช่างเด้อันนี้ ว้ายไปดิดน้ำลายแล้วนั่น ดิดน้ำลายแล้วนี่คือดิดน้ำลายแล้วนี่คือดิดน้ำลายแล้วนี่ เอ้ยเอ้ยคือดิดน้ำลายแล้วนี่อันนี้ เอ๊ะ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 ม่วนได้เลยนี่เต้นกลึกกลึกเลยวะ อีหล่าอยากลงบ่ มาลูกบ่ อยากลงบ่แม่อุ้มบ่ เบิ่งยังติดนะ อยากลงละบ่ <coughs> จ๊ะเอ จ๊ะเอ ใช่หรอก หายแท้ หายแท้ หายอเมจอยแท้ดิ หายอเมจอยแท้ดิ นั่งเผาง่วงนอนอะไร โอ้ไผสิให้ไผสิให้ เอาทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนแม่สิอุ้มมาทูจ้า ทูจ้างามก่อนแม่สิอุ้มนี่ทูจ้า ไปไปไปแม่สิอุ้มนี่ไปทูก่อน ทูก่อนจังกลางแขนให้อุ้มนะทูทูทู ทูจ้าเฮ็ดได้ทูจ้านะ ลืมแล้ว ลืมนะบอ อีหล่าลืมนะบอลูก เออเอาทูจ้าก่อนเมืองเมืองเมืองแม่แม่ให้เฮ็ดนะแม่เอามือมามือมา เอามือมามือมาก่อนมือมาก่อนมือมามือขางานนะเอามาดู มามาเรื่องแม่สิให้เฮ็ดทูจ้านี่ เอาแม่บ่อุ้มใช่แฮมลูกบ่ทูจ้าแม่บ่อุ้มไหน เออให้ป้าลุงมึงนะบ่บัดนี้ให้ป้าลุงมึงเลย บ่งามเด้เด้ ให้ดีได้เด้เด้ ว้ายเก่งคนก็เก่งคนก็อะทุจ้านะแม่ อะทุทุนะแม่จิอุ้มนี่อะทุทุกันทุทุกัน ทุทุกัน ทุกันทุกัน เห็นอะไรทุจ้า ทุจ้าก่อนลูกละ ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนไป ไปเอามือมามือมา บ่งามเลยใหญ่แล้วบ่บ่อยากเฮ็ดบาดนี่ ตอนยังน้อยบ่ทุจ้าทุจ้าบัดใหญ่บ่บ่อยากทุจ้าบ่ลูกบ่ ทุจ้าก่อนทุจ้างาม เออแม่บ่อุ้มจ้ะเอาไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะงอกแล้วก็ไปเลย แม่บ่อุ้มจ้ะ แม่บ่อุ้มได้สำงอกแม่อะทุจ้าทุจ้าลูกทุจ้าโดยอะเก่งเก่งเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรทุจ้าใหม่ลูกงามๆลูก เฮ็ดงามๆโอ้ยเอ้ยเกียดขี้ได้แท้ เฮ็ดอะไรทุจ้าเฮ็ดอะไรทุจ้าลูกละเฮ็ดอะไร ลืมบ่เดี๋ยวนี้นะลืมบ่ลูกบ่ ฮะ ทุทุก่อนทุทุก่อนจังสิอุ้มบ่ทุแม่บ่อุ้ม โอ้ยหายแล้วหายแล้วเลยโดยโอเคโอเคโอเคแม่จบคลิปก่อนจ้ะแม่จบคลิปก่อนโอเค ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงซำนี้ก่อนเด้อสิอุ้มหมาน้อยก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องอ้ออ้อสิอุ้มลูกลูกสาวก่อนสิอุ้มลูกสาวหล่าก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยขอบคุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมเลย โดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อเดือนนี้ก็โฆษณาก็บ่ค่อยเข้าบันไดหรอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่ะขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมทุกๆคลิปเลยจ้ะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวอุ้มลูกสาวก่อนพี่น้องเอ้ยทั้งทั้งไห้ทั้งอยากไห้ทั้งมือสังเนาะ โอเค ไปแล้วก้าวคำบายสบายดีเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะป้าลุงทุกท่านเนาะ แล้วเอาทุจ้าก่อน บ่ทุได้พี่น้องเอ้ยบ่บ่อยากทุเนาะ